และตอนนี้เราก็เจอห้องเออที่มีบอสก็จะเกิดพอดีคนดูฮะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีครับผมก็ดูขออนุญาตพี่บอกคนในเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะบอสจะเกิดและพร้อมกันหรือยังซึ่งเออเหมือนว่าจะเจอ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมภายในวันนี้นะก็มาดูกันว่าเจ้าทะเลตัวแรกที่เราเจอนะครับผมในโลกที่สามนั้นเป็นยังไงนะครับผมฮะเหมือนว่ามันจะเกิดทุกสองชั่วโมงสำหรับเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอะเกิดทุกสองชั่วโมงก็ถือว่าไวไวอยู่มั้งคนดูใช่ไหมแต่ผมยังไม่ชัวร์มันสามารถเออเสกเกิดได้หรือเปล่าถ้าเกิดเสกเกิดได้ก็สามารถใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมคนดูฮะหวังว่าเออรอบนี้อาจจะได้ของลงของเลของดีหรือเปล่าในการตีมันจะมีเคียวหรือไม่นั่นเองครับผมคนดู และทุกคนแข็งแกร่งกับกูหมดเลยรอบนี้ผลเกิดคนดูฮะเป็นแบบว่าเออขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมว่าเป็นผลอะไรก็ถ้าเกิดเป็นผลมังกรมังกรแล้วจะเข้าไปแย่งกันได้เลยนะปกติมันจะไม่บอกแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบเออไปสายหาผลแล้วก็คนดูฮะน่าจะมันน่าดูครับคนดูถ้าเกิดจะได้ผลอะไรก็เออตามหาได้เลยนะครับผมแต่ผลนี้มันกากก็ไม่น่าจะมีใครเอาหรอกนะคนดูฮะน่าจะปล่อยยาวนะครับผมโอเคทีนี้นะครับผมระหว่างรอเดี๋ยวเราไปสำรวจเกาะหน่อยละกันนะครับผมว่าฮะว่าเออมีเกาะไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมป้ายกัน แต่ผมเห็นเกาะข้างหน้าตอนนั้นอยู่คนดูฮะอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมเห็นไหมคนดูแล้วเกาะข้างหน้านะครับผมตรงนั้นจะมีคนฟาร์มอยู่เหมือนกันเนาะตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นเออเกาะใหม่ด้วยใช่ไหมครับผมเป็นเกาะ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับผมอุ้ย สวยจ้า สวยนะครับผมคนดูแต่ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ก็คือเพิ่งไอเป็นวันแรกที่มีการอัปเดตนะครับผมฮะโอ้โหมังกรหมุนตัวมันเท่จริงๆนะครับผมอ่ะในส่วนของเกาะใหม่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูเข้ามาเลยละกันนะครับผมระหว่างรอบอสเกิดยี่สิบนาทีนั่นเองครับผมอุ้ย ตัวอะไรนี่คนดู เงาว่า เท่โคตรอุ้ยเกาะลอยฟ้าคนดูถึงมันจะเล็กไปหน่อยแต่เป็นเกาะลอยฟ้านะครับผม เอาว่าเรียบร้อยลงมาเลย แล้วมันมีอะไรเนี่ยคนดูฮะอ่ะลองดูซิคุยโทโดมีโทโดอยู่นะครับผมไม่คุยพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเจ้าสิแล้วเราต้องพิสูจน์ยังไงคนดูฮะรอตีทะเลใหม่อย่างนั้นเหรอโอเคตอนนี้เหมือนทะเลจะมีทั้งหมดเท่าไหร่วะสี่ห้าตัวไหมที่เป็นตัวใหม่นะครับผมคุณดูฮะไม่รู้ว่าเราจะเจอกับตัวไหนนั่นเองครับผมพี่ไอ้มีสมุดอ่านได้สมุดไหนครับน้องอุ้ยมีมีสมุดอ่านได้จริงด้วยนะครับผมขออนุญาตอ่านเลยทุกแดน ยังคงคิดถึงสันติสุขในขณะที่มิตรก่อนเตรียมต่อเตรียมก่อสงครามนะครับผมสงครามหมื่นขาหรือเปล่าคนดูใช่ไหมหรือสงครามหมื่นแคลไม่รู้สงครามอะไรนะครับผมก็ดูฮะแต่ว่าเป็นรูปแอดมินอยู่ข้างหลังนั่นเองครับผมฮะ สงครามอะไรอ่ะไม่รู้ใครทำสงครามอะไรแต่ว่าก็สู้ๆแล้วกันนะครับผมก็ดูสู้ๆแล้วกันนะทีนี้เราก็รอบอสเกิดก่อนกันแล้วกันนะครับผม ผลพระผมอยากได้ผลพระเยอะมากหายากเหลือเกินนะครับผมอยากจริงๆไอ้คนดูอยากเอาเวฟผลมาปีศาจผลเลขอะผมอยากเอาเวฟเออผลพระนะครับผมมากกว่าผลคอนโทรอีกตัวนี้คนดูฮะผลพระมันเท่จริงใช่ไหมคนดูใช่ไหมอยากลองดูผลว่าฟุตหรือเปล่านะครับผมระหว่างรอเจ้าของอัพคลิป King Legacy ก่อนละกันคนดูฮะคนดูจะรู้เลยว่าอันเนี้ยคือตีวันแรกจริงๆคนดูอัปเดตมาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วเราเล่นเลยนะครับผมคนดูฮะ น่าเห็นไหมงาโอเค ชื่อคลิปประมาณนี้คนดูฮะแต่พวกเองน่าจะดูกันไปแล้วนะคลิปเนี้ยคนดูฮะน่าจะดูกันไปแล้วแน่นอนไป หน้าปกอยู่นี่นะครับผมจำไว้ทหารกล้าของกล้าพวกเราจะต้องไม่ตาย พวกเราต้องไม่ตายมันด่าอะไรกันนะคนดูฮะ โอเคครับโอเคครับน้องชายจัดไปพวกเราต้องรอด ต้องรอดจากทะเลใช่ไหม ไปกันไม่รู้ว่าเทมันโหดหรือเปล่านะครับผมฮะผมว่าว่าจะโหดเลยแต่นี่เหลือหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผมก็ดูเตรียมตัวตีเจ้ากันก็คือตายไม่ตายหรอกน้องเราไหวแน่นอน เราไหวแน่เมสซี่กากมันเล่นตัวโดแต่มันด่าเมสซี่นะครับผมก็ดู <laughs> เมสซี่กากไม่ใช่ ไปกันโอเคครับน้องซึ่งวันนี้ผมใช้ผมมังกรเลยกันแล้วกันเพราะว่า เออเราขี้เกียจเปลี่ยนนะครับผมโอเคลุยกันเลยเหลือหกวินาทีเท่านั้นไปกันจากที่อ่านข้อมูลก็คือมันจะปรากฏตัวบริเวณที่เออทะเลนะครับผมให้เราออกตามหาเพราะว่ามันจะไม่มี mark ให้เราใช่ไหมคนดูฮะเห็นไหมมันจะไม่ mark ให้เราใช่ไหมงั้นเราไปกันเลยนะครับผมอู้ถ้าผลแสงผลมังกรผลมังกรทองนะครับผมโคตรเท่ ไปกัน นี่ไงนี่ตัวอะไรอ่ะคนดูอุ้ย ยังกาลิวิทาน ลิวทานคนดูเลือดแปดล้านครับผมคนดูฮะมีของ drop มากมายมีกงมีเกาะด้วยเหรออุ้ย เลียวทานเลยคนดูนี่มันเลียวทานของ Blox Fruits นี่หว่ามาขออนุญาตลองตีนะครับผมอุ้ยจะตายนี่หว่ากูลืมดู ไม่ทันสังเกตคนดูพอเลือดลงมาข้างล่างปุ๊บสังเกตไม่ทันสักทีนะครับผม เป็นเหมือนผมไหมคนดูฮะแม่งลืมดูเลือดปกติมันอยู่บนบนซ้ายไงคนดูโอเคแต่ละอย่าง drop rate น้อยเหลือเกินครับผมคนดูแต่ว่าเหมือนว่าเออจะเป็นเกาะกับอาวุธเกาะก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง อะไปเผื่อฆ่าใครตาย ไปเผื่อฆ่าใครตายก่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าอาวุธมัน drop rate ถ้ามีอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมอะมาลองดูแล้วกันโอ้มันว่ะคนดูผลผลนี้พอใส่เอฟเฟกต์แล้วพอเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่แม่งเล่นโคตรมันนะครับผมปึ๊บ นี่ขออนุญาตตีขออนุญาตหมุนนะครับผมโอเคเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากสำหรับใครที่เออเล่นโทรศัพท์น่าจะกระตุกหรือเปล่านะครับผมก็ดู โอ้โหแล้วมาตีแรงด้วยประเด็นอะ มาตีแรงจัดด้วยนะครับผม อย่านะอย่าพึ่งก่อนนะ ระยะไกลได้ผมมังกรด้วยแหละ โอ พี แล้วระยะไกล โอเคครับผมไม่โดน ตีมันตี เงาว่าตีได้อยู่ผมว่าผมมังกรได้แหละคล่องตัวแล้วคนในการเล่นนะครับผมคล่องตัวแล้วแหละตอนเนี้ย ไปกันยิงอ่ะอ่ะฆ่าใครตายแล้วขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่รู้ว่าพี่ใช่ในนั้นนะครับผมขอโทษ มา มาเราจะพยายามเอาตัวโอ้ยมันยิงลำแสงใส่ผมขออนุญาตไปฮิวก่อนเลย ขอฮิวก่อนเลยโอเค รอดสักทีนะครับผม ตัวมันก็ใหญ่เดี๋ยวเขาดูฮะเรียวทานตัวมันก็ใหญ่ดีนะครับผมโอเค ไปกันอู้เลือดเยอะจัดเลือดมาแปดล้านแปดนะครับผมเกือบเก้าล้าน เยอะเกินเอาไปกันครับผมฮะยาวๆผมมังกรมังกรเท่ว่ะคนดูผมมังกรดูคนดูลำแสงแม่งอลังการขึ้นไหมคนดูมังกรกำลังแผดเผานะครับผมขออนุญาตตีต่อ มาไปอ้าเผลอฆ่าใครอีกแล้วขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจขออนุญาตปั๊มยารอแล้วครับผมปั๊มยารอขนาดช่วยกันตีแม่งยังลดเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับผมแม่งโหดเกิน ดูดิคนดู skill มันก็ โอ พี นะครับผมดูดิ skill มันหมุนทีแม่งไปทั้งวงมันไปทั้งวงเลยนะครับผมโอเคไปกันแต่ก็ไหวมันก็ skill ของเออมังกรหมดเลยใช่ไหมคนดูฮะ skill ของผมมังกรหมดเลยใช่ไหมคล้ายๆหมดเลยนะครับผมน่าจะเออใช่ไหมท่านี้ของท่าเออของมังเออ skill มังกรใช่ไหมคนดูฮะเนี่ยท่าเนี้ยที่มันหมุนตัวอยู่เดี๋ยวคนดูลากูตายลืมดูเลือดตอนนี้บอสเรียวทานใกล้ตายครับผมฮะ Abyssal Tyrant นะครับผมโอ้โห เงาว่า ตี ตีตีแน่ ดูซิจะได้ drop อะไรนะครับผม ดูซิจะได้อะไร ขอเคียวได้ไหมอยากได้เคียวโอ้อุ้ย ได้ Dragon Scale มาแล้วเอ้ยเอา เฮ้ยได้ของเข้าตัวด้วยเหรอคนดูฮะของ drop สามเปอร์เซ็นต์นี่หว่าไหนง่ะอุ้ย นี่เปล่า Riptide Slayer นะครับผมน้องชายพี่ดูดาบพี่ครับน้องได้ดาบ Riptide มา เฮ้ยมาถึงก็ตัวแรกก็โอเคก็ดูฮะตัวแรกโอเคเลยนะครับผม สุดยอดได้อะไรครับน้องชายเออน้องชายตีกับพี่เมื่อกี้ น้องชายได้อะไรบ้างครับน้องผมได้แค่เพชรโอเคนั้นเรียกสวยครับน้องแต่ตีตัวเลขของพี่ชายได้ดาบนี่ครับน้องเป็นไงครับน้องชายพี่ดาบนะครับผมดาบ Riptide ซึ่งยังไม่คิดท่าสินะเป็น เอ็น เอ อยู่นะครับผมดูฮะ ยังไม่ได้คิดท่าใช่ไหมเอ้ยเป็นไงน้องชายพี่แต่เห็นอย่างนี้พี่ก็ยังคงไม่ได้เคียวอยู่ดีครับน้อง กูจะได้เคียววันไหน โอเคครับผมไปลองท่าหน่อยกันแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวมาลองใช้ท่าให้น้องชายเราดูกันแล้วกันน้องชายอยากเห็นท่าของอาวุธใหม่ที่เราเพิ่งได้มานะครับผมคนดูฮะมามาดูกันเลยครับผม skill Z โอ้ยปาดด้วยน้ำนะผม skill A ก็คือ skill คล้ายๆกับเออ ดาบ Nightblade นะครับผมคนดูฮะประมาณนี้เลย นะครับผมโอเคก็ถือว่าว่าเท่ดีนะครับผมเต็มสิบให้เท่าไหร่อัปเดตนี้ผมให้อัปเดตนี้เต็มร้อยแล้วกันเพราะว่ากูดวงดีปกติดวงไม่ดีแต่วันนี้ดวงดีนะครับผมก็ดูฮะตอนนี้เราจะอีกเซิร์ฟเวอร์ที่เออรอแค่ยี่สิบห้านาทีคนดูฮะก็กว่าจะหาห้องก็นานพอสมควรเลยนะครับผมก็ดูฮะอันดับแรกแล้วเรามาทำการสุ่มผลรอกันเลยก็แล้วกันนะเพื่อจะได้ผลพระนะครับผมก็ดูฮะ ขอผลพระมากันผลพระได้ไหม ขอผลพระ ขอผลพระผลพระ มีไหมผลพระไม่มาไม่เจอโอเคขอบคุณครับใจหนึ่งอยากล่าครบทุกตัวคนดูไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าครับผมฮะมาคนดูตัวที่สองที่เราเจอจะเป็นยังไงนะครับผม skill ดาบประเทศจริงเลยคนดู ดูความเท่ดูความ skill มัน combo เออ พี พี ได้ไหมคนดูดาบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าได้หรือเปล่านะแต่มันเท่ เท่ใช่ไหมคนดูฮะอ่ะ เอา เป็นเป็นอะไร เอา อ่ะ reconnect มึงต้องกลับมาเซิร์ฟเดิมนะถ้าไม่กลับเซิร์ฟเดิมแล้วก็ขอเซิร์ฟเดิมได้ไหมอุตส่าห์เจอห้องที่ยี่สิบห้านาทีขอเซิร์ฟเดิมเถอะแอดมิน ขอละเน็ตไม่มากากอะไรตอนนี้ดู โอเคระหว่างรอตอนนี้เรามาอยู่เกาะใหม่นะครับผมคนดูฮะซึ่ง เออมันจะมีตัวใหม่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมเป็นชาวบาดาลนะหยุดหน้าเจ้าคิดทำอะไรแห่งดีๆแห่งนี้ แค่เพียงปรากฏตัวของเจ้าอะไรสักอย่างนะครับผมคนดูซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมันทำ เอ บี ซี อะไรนะผมใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมาไล่ทำให้ทุกอย่างแล้วกันถ้าเกิดเรามีเวลานะครับผมคนดูอ่ะช่วงนี้ก็แบบสตรง stream ด้วยนะครับผมว่าไม่ค่อยได้เวลาทำคลิปเลยนะครับผม อ่ะเกาะก็ อุ๊ยอุ๊ยติดติดติด ติดมังกรติดโอเคเกาะก็คือประมาณนี้นะครับผมคนดูฮะถือว่ามีคงมีคนนะครับผมใช่ไหมมีคนฟาร์มไหม ไม่ โอ้ยใครมาแอบฮิวตรงนี้คนเดียวนะครับผม ในเมื่อมันใกล้ตายแบบนี้แล้วก็นะคนดูฮะ เผาเลยกันแล้วกัน เห็นไม่ได้ เหมือนก็ต้องโลกวันนี้มันโหดร้ายก็ดูขออนุญาตเผาเลยแล้วกันมาต้องมีที่เออจุดดวลหนึ่งหนึ่งใช่ไหมคนดูฮะน่าจะคอลอสเซียมตรงนี้ไหมคนดูอ่ะใช่จริงๆด้วยนะครับผมเอาไว้แบบว่าเออหนึ่งหนึ่งแบบโนค่าหัวนะครับผมฮะแบบไม่เสียค่าหัวของ Blox Fruits นะคนดูโอเคยืนแท่นเหมือนกันเลยประมาณนั้นเลยนะครับผมฮะก็ถือว่าโอเคไว้เราเข้ามาลองเล่นตรงนี้กันแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะว่างๆเนาะตอนนี้ก็เหลือครึ่งชั่วโมงก็อ่ะถือว่าค่อนข้างจะโอเคตรงที่เออเรารอได้อยู่นะครับผมก็ดูฮะไปกันนะครับผมเอาเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรเอ้ยเดี๋ยวก่อนตัวอะไรอะมังกร เยี่ยมังกรแต่งคุณดู มังกรแต่ง ไม่หน้าตาอย่างโหดไม่เท่กว่าเราอีกคุณดูทำไงอะ โอ้โหมังกรแต่งยังไงมันเท่จังแล้วกูจะตายผมจะตายคุณดูผมต้องหนีเอาตัวรอดก่อนตัวเดียวตัวรอดไป ไปมาครับผมขอผลพระเอ้ยผลพระมา หนึ่งผลโอเคขอเก็บผลพระไว้นะครับ ขออนุญาตเก็บผลพระครับ สักหน่อยครับโอเคเรียบร้อยครับ เกลือหรือเปล่าวะคนดูเกลือไม่ เกลือเปล่าเรียบร้อยนะครับผม เออได้มาหนึ่งผลขออนุญาตเก็บเลยก็แล้วกันนะเขาดูใช้กี่ผลในการเอาเวกวะ มันใช้ทั้งหมดกี่ผลนะครับผมเออคนดูนั่นไงเอาเวกผลพระนะครับผมอุ้ย กระโดดโคตรสูง อีเท่เกินโอ้โห my god ถ้าเกิดเราเวกจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคุณดูฮะถ้าเราเวกจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเท่จริงเท่จริงเท่จริงคุณดู โคตรเท่อย่าบอกนะนี่ผมหมายสายพีนะครับผมคุณดูใช่ไหมผมหมายสายพีหรือเปล่า ใช่ไหมโอ้โหคุณดูดูความอลังการนี้ ไงล่ะตบตายด้วยประเด็นอะ ใช่ไหม มันชนะด้วยนะครับผมเก่งเก่งเก่งคุณดู มาสู้เสร็จหรือยัง สู้ยังไม่เสร็จนะครับผมใช่ไหมดูมั่วเหลือเกินคุณดูฮะ เอาเอาใครชนะวะคุณดูฮะ พลพาชนะนะครับผม เกินไปตอนนี้เหลือสิบนาทีในการรอนะครับผมดูว่างั้นแล้วเดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่เออเจ้าเลมาเลยกันแล้วกันนะครับผมว่าว่าจะเป็นยังไงจะได้ตัวไหนหรือว่าเจออะไรบ้างนะครับผมว่าไปสวัสดีครับคือผมเจอทะเลแล้วคนดูฮะก็เห็นไหมคนดูเราตีเสร็จแล้วประเด็นคือเราลืมอัดคลิปตอนเราตีนะครับผมซึ่งบอกเลยโคตรซวยเราเห็นพระผลพระตีทะเลด้วยนะครับผมเสียดายมากลืมอัดคลิปซึ่งตัวละครทะเลที่เราเจอเมื่อกี้ก็คือเออเป็นมังกรคนดูฮะเป็นมังกรแบบผมมังกรเลยแหละคนดู เนี่ยตีกันเสร็จแล้วนะครับผมเป็นมังกรผมมังกรเลยนะครับผมและของที่ drop ก็มีเพียงแค่เออมันนีเท่านั้นนะครับผมคนดูฮะได้แค่มันนีเท่านั้นนะครับผมโคตรเศร้าตัวจริงไหมครับอ้าวน้องชายยูจิพี่หวัดดีครับน้องชายอย่าบอกนะว่าน้องชายก็มาล่าทะเลเหมือนกันใช่ไหมครับน้องงานนี้น้องชายดูนี่อาวุธใหม่พี่เป็นไงครับน้องกูอวดทุกคนละกูได้อาวุธมากูอวดหมดอะ กูกูอวดทุกคนที่กูเจอโอเค มาแหละเงาเรื่องครับอ้าว เอฟ ซี เราหมดเลยใช่ไหมนี่คนดูฮะเงาวะได้อะไรกันบ้างลองถามหน่อยแล้วกันนะครับผมลองถามน้องชายหน่อยกันแล้วกันว่าได้อะไรบ้างนะครับผมโอเค เกลือครับใช่เกลือพี่มึง <laughs> เกลือก็หมดเลยเหรอเนี่ยฮะเกลือก็หมดเลยเหรอเดี๋ยวก่อนไอ้พวกนี้มันค่าหัวมันเป็นร้อยล้านเลยเหรอคนดูชีวิตเป็นการล่าค่าหัวอย่างเดียวเลยไงเลย เอฟ ซี เดี๋ยวก่อนนะคนดูหุ้นอะไรดิ เหมือนของเคโทเลยหุ้นใหม่เหรอลืมบอกคนตัวนี้เออเหมือนว่าเรือนี้สามารถนั่งข้างๆนั่งหลังแล้วก็เออนั่งตรงด้านหน้าได้แล้วนะครับผมคนดูฮะก็ถือว่าโอเคเนาะเรือจะได้ไม่ต้องบั๊กกันนะคนดูเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงโจทย์มากนะครับผมใช่ไหมคนดูฮะเห็นไหมสามารถนั่งรอบคันเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันว่ารอบนี้นั้นเราจะเจอกับตัวอะไรนะครับผมอีกยี่สิบสามวินาทีนะครับผมคนดูฮะมาเลยจงปรากฏตัวออกมาเจ้าทะเลปีศาจร้าย ออกมาเลย มาไม่เจอว่ะคนดูฮะไม่เจอได้ยังไงวะ หายไปไหนวะมันเกิดอะไรหรือเปล่าหรือมันบั๊ก หานานโอ้มามาเลยคนดู อ๋อนี่คนดูตัวที่ผมเจอเนี่ยคนดูฮะตัวเนี้ยแหละมันเป็นมังกรเลยนะครับผมเป็นมังกรแบบมังกรของเราเลยนะคนดูโอเค แล้วมันตียากเหลือเกินตอนที่ผมตีครั้งแรกที่แล้วนะครับผมคนดูคือก็คือมังกรหมดเลยทั้งปาร์ตี้นะครับผมแม่งไม่รู้ตีใครไปตีใครเลยโคตรมั่วนะครับผมแม่งสีเสือกสีเดียวกับมังกรตัวนี้อีกนะครับผมเดี๋ยวจำไว้มังกรตัวนี้ก็คือมันจะต้องมีแผงคอสีแดงนะครับผมใช่ไหม แผงคอสีแดงนะครับผมอุ้ยมันเผาเราประมาณนั้นนะครับผมก็ดูฮะอ๋อนี่คุณดูฮะอาวุธ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่นะครับผมอาวุธแบบ เอ่อของเคโทสใน God of War อยู่อันนี้นะครับผมแต่เริ่มมันห้าล้านนะครับผมดูตัวนี้ไม่เข้ากับตัวแรกเนาะตัวแรกโหดกว่านะครับผมอยากได้อ่ะอยากได้อาวุธอ่ะไปเลยเหมือนว่าจะเจอตัวซ้ำนะครับผมฮะอยากเจอทุกตัวนะครับผมฮะแต่หลักๆเลยอยากเจอตัวคาบดาบนะครับผมตัวคาบดาบมันเท่จริง ขนาดไม่เท่จริงนะครับผมโอเคตียาวๆนะครับผมฮะตียาวๆบอกว่าจะได้แบบตัวดีนะว่าใจของดีเห็นไหมบอกแล้วมันมั่วแม่งใช่ผมมังกรกันหมดพอตีปุ๊บมันก็เลยงงๆว่าต้องตีตัวไหนนะครับผมฮะต้องจำว่ามันหนีมันหนีเขาดู บอสหนี บอสหนีหนีไปไหน หนีไปไหนบอสหนีหนีไปไหนไปครับผมดูฮะแป๊บเดียวบอสก็จะตายแล้วคนดูฮะเลือดห้าล้านเองอย่างน้อยนะครับผมคนดู น้อยจัดนะครับผม โอเคขออนุญาตตีใกล้ตายครับผมใกล้ตาย จะตายหรือยัง นี่ไงไล่ฟันไล่ตีนะครับผมไล่ตีเรียบร้อยอ่าเหมือนว่าอ้าอ้าวของ drop อีกแล้วนะครับผม drop เหมือนจะ drop ผ้าคลุม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับมาดูเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมอะได้ผ้าคลุมมาว่ะ แบบ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะดูหน่อยสีผ้าคลุมระดับไหนอุ้ยระดับ mythic เลยเหรอ ว้า เท่ปะครับน้องชายพี่ เท่หรือเปล่าเท่ไหมเจอรี่เวอร์เป็นไงล่ะดวงดีหรือเปล่าเออว่ะคนดูแม่ง drop ดีว่ะเอออัปเดตนี้นะครับผมได้ผ้าคลุมทะเลมานะคนดูฮะเพิ่มพลังทุกศาสตร์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกเลือด ห้าพัน ก็ถือว่าเป็นผ้าคลุมที่ดีเลยนะครับผมมาทุกอย่างง่ายๆคือตีแรงขึ้นทุกอย่างนะครับผมทั้งหมัดทั้งผลทั้งดาบและก็บวกเลือดอีก ห้าพัน อีกนะครับผมโอเคนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมเป็นไงน้องเทป่ะมาครับผมเรามาดูรอบนี้คือบอสอะไรครับผมขอตัวใหม่บ้างเถอะว่ะ ขอตัวใหม่อุ้ย คา ชาออสคาเคนคุณดูรอบนี้เจอคาเคนโอเคตัวใหม่นะครับผมของ drop ที่หายากก็เหมือนว่าจะเป็นหมึกคาเคนแล้วก็เอออาวุธหรือเปล่าวะคนดู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับผมอุ้ย แต่เลือดมันน้อยนะคนดูฮะเลือดไม่เยอะนะครับผม เลือดไม่เยอะงั้นขออนุญาตชิล ขออนุญาตชิลเราเห็นแค่หนวดจะไม่ก็ดูคาเคนเอ้ยดีว่ะคนดู หลายแบบในทะเลนะครับผมวันนี้นะครับผมเจอหลายแบบหลายตัวเลย ถือว่าใช้ได้ไป ไป ทุกเอาเลยครับผมทุกหาง ทุกหางยิงครับผมโอเค โอเคผลพาแม่งบูจัดนะคนดูผลผลพาเอาไว้แม่งบูจัดนะครับผมใส่หมด ใส่หมดไม่สนลูกใคร <laughs> ใส่หมดเลยแป๊บเดียวตีไม่ถึงห้านาทีคนดูฮะตีไม่ถึงสองนาทีบอสจะตายห่าแล้วคนดูไวโคตรนะครับผมห้าเอาจบเอาได้แล้วเอาเอาได้ ได้ที่สวมใส่มาอีกแล้วคนดูเหมือนจะเป็น drop rate สองเปอร์เซ็นต์ ครับผมพอเรามีคูณสองเราก็แบบเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคนดูฮะเรียบร้อยอ้าวยังไม่ตายนี่หว่าคนดูเอ้า ทำไมเราได้ของ drop แล้วคนดู เหมือนต้องเคลียร์ทีละหนวดไหม น่าจะอย่างนั้นไหมคนดูฮะใช่ไหมน่าต้องเคลียร์ทีละหนวดนะเราลงหนวดนี้นะครับผม พังเรียบร้อยอ่าโอเคครับผม สี่มานีเหลืออีกหนวดหนึ่งนะครับผมอ่ะต้องเคลียร์ทีละหนวดจริงๆด้วยนะครับผม เพราะว่ามีโอกาส drop หลายอันหลายแบบอยู่อันนี้นะครับผมใช่ไหม เรียบร้อยครับผมโอเคแต่เหมือนได้ของ drop มาก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับเป็นยังไงนะฮะเขาดูเป็นของแต่งตัวแล้วรอบนี้อ่าไหนดูซิเรามาดูกันนะครับผมฮะเขาดูอ่าเพิ่มโจมตีกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดโจมตีทางกายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไง มาครับผม อยู่โคตรอุบาท อยู่โคตรอุบาทเลยก็ดูสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้แล้วกันครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะอยากให้เราก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้สำหรับ King Legacy เนาะก็ยังเหลืออะไรทำอีกเยอะเลยนะครับผมบ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย